มื้อนี้เฮาสิมาย่างไก่กินครับ โดยเชฟ
คนเก่า
คนเก่าเฮานี่นะครับ เชฟผู้ลาบหนู ขั่วหนู ผัดหนูแซ่บๆ นี่นะครับ เชฟเล็ก เชฟเล็กคนหล่อ
ข้อยก็อีเว้า
หล่อกว่าหมู่ในท่งนานี่นะครับ ว่าเหลือเธอผู้เดียว ผู้อื่นเขาเอาเมียเบิดแล้ว
เอา
เฮาสิมาทำการคั่วซะก่อนเนาะครับ หลังจากที่เฮาถอนขนแล้ว โดยเชฟเล็กของเฮาครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินกันครับ คอยติดตามนะครับ ของแก้วของเชฟเฮานะครับ การคั่วไก่
ไข่
เฮาสิมาเฮ็ดไก่ เฮาก็สิไปย่างมันครับ เปิดไข่เต็มท้องเลย มีไข่ออกมาพร้อม คักหลาย
ไม่ไข่ใช่ปะ ก็ว่างอยู่ได้
โอ้ ไก่ไข่
ว่างไข่
กันใส่ใบกะเพราเนี่ย แกงกันเผ็ดๆ กะเพราเป็นขวดไป
เออ คักหลาย
เอ้า เขาว่ามาเกี่ยวอยู่
บ่ เขาก็บ่ทันได้เกี่ยว
เกี่ยวแต่ให้เถียงเท่านั้นมื้อนี่
เอา สั่นหัวเลย
การหมักของเฮาก็เป็นอีกของอีกเชฟหนึ่งครับ บางหันเชฟเล็ก อันนี้เชฟต่ำครับ
อายเขาบ่
<laughs> เฮียต่ำ
มันก็เว้าไปเรื่อยๆ นะ
เฮียต่ำครับ ตรงบ่ตรงก็ถามมึงเอาเด้อครับ เฮียต่ำ แต่แซ่บแต่เด็ดของเพิ่นอยู่ครับผม ทำการหมักแล้วเฮาก็สิไปอบครับ นี่ มันหันมายังครับใส่เข้าไปไม่ยัง
เกลือครับเกลือเกลือเกลือ
เกลือบ่โอ้เกลือเนาะ
แม่ชูรสก็ใส่ละห้อนี่ไข่ก็ใส่ละกระเทียมก็ใส่ละ
อ๋อ
ใส่ละส่วนหนึ่งพุ่นใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยเพิ่นว่า
ว่ากันไปครับโดยเชฟต่ำ
บ่นัวก็เฮ็ดแจ่วกินเอาครับท่าน โอเค เออ
โอเคแล้วบ่นี่ครับ
โอ้ย
ไปเบิ่งครับเขาเฮ็ดหยังต่อไปครับ
ซีบยางดี
อีเมียมักมันได้เอาอยู่แม่
เป็นดิ โอ้ยกดกัน หอมห่วยๆโอ้ย
เราทำการย่างครับเอาหมักแล้ว โดยเชฟต่ำนะครับ
โอ้ ที่ไปไม่ขีบข้างให้ประตำเนี่ยนะครับ อยู่พุ่นน่ะมองยามอยู่พุ่น ขาไม่จิกนั่น กูขึ้นเอา เอาเนาะจังเอาลงอีกเนาะ
เทิงใส่อยู่บ่นี่ตะแกรงเทิง
เทื่องใส่อยู่บ่วะพ่อ เทื่องใส่อยู่บ่ ใส่อยู่บ่หัวเอาทีเดียวถึงเดียว มา
ก็อบคือกันนะใส่เลย บ้าเป็นแต่สุดยอดแต่ว่า
ของแข็ง ต่อข้าวจักเดือดแห้งดี
เอาใส่ทำแม่ง
บัวบัวบัว ไปใส่บ่เป็นนี่
สุดยอดครับสุดยอด
โอเคเย็น ต่อเลย จากหมอ
อบครับโดยการอบไก่อบครับมื้อนี้
ที่ไหนกันเนาะ เรื่องเคลียร์ทานลงครับ ขี้ทานลงใส่ มึงไปโรงเรียนเหรอมึง หยุดเดียวหยุดล่ะเอาคือหยุดไว้เถอะวะ พอมาหยุดทันพอพอดีเลย
ของแขกเขาเว้ย
มาใจเย็นเดี๋ยวไปล้างหม้อ
เคลียร์ที่ล่ะ ผู้คุมไฟ
ยังไงกูล่ะ
คุมไฟเด้อเซฟที่ ผู้คุมไฟก็มีครับ เป็นแผนกแผนก จั่งมาเบิ่งนำกันครับ ว่ามันสิสุกหน้าตาเป็นจั่งใดครับพี่น้อง ครับ หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ใกล้สิสุกแล้วครับ เดี๋ยวมันสุกจั่งมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับ หน้าตาเป็นจั่งใด สุกแล้วบ่ โอ้ สุดยอดนะครับ
ตลาดนี้
สุดยอดครับ สุดยอด
สุกแล้วล่ะ กำลัง
ใกล้สิสุกแล้วครับ อีกนิดนึงครับพี่น้อง
บุ้ยไข่แตก
เขาบอกไทยไปบอก
เร็วๆ
นี่ นี่